สำลี ไป อย่ามากวน <laughs> ลูกน้อง <laughs> มากวน ไปตรงไหนก็ตามแห่กันไปตรงนั้นเลย ลูกน้องอะนะ อ้าว เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ก็มาพบกันต่อ ถึงเรื่อง รัตนสูตรก็น่าจะจบแล้วเนาะ เพราะว่า เสด็จออกจากเมืองเวสาลีเข้าไปกรุงราชคฤห์ก็จบแล้วนะ ถึงแม้ว่า รายละเอียดต่างๆก็หมดแล้วนะพอถึงแม่น้ำ คงคา ก็เหมือนเดิมอย่างที่มานั่นแหละ ฝั่ง พระเจ้าพิมพิสารก็ยังคงรออยู่ริมฝั่งแม่น้ำฝั่งขโน้น แล้วก็เดินมารอรับถึงเพียงคอเช่นเดียวกันนั่นแหละนะ มาเดินรับเสด็จขึ้นสู่พระนคร ราชคฤห์ เหมือนกัน เหมือนอย่างที่มา อันนี้ก็จะเริ่มเข้าเรื่อง รัตนสูตร กรณียเมตตาสูตร หรือว่ากรณียเมตตาปริตร ซึ่งเป็นพระปริตรที่โบราณอาจารย์ท่านก็เห็นว่า สมควรเหมาะแล้วที่จะนำมากล่าวเป็นพระปริตร จึงได้หยิบยกเรื่องราว ขึ้นมา อ้างถึงเหตุที่พระพุทธองค์ทรงตรัสให้ มีพระสูตร กรณียเมตตาสูตรนี้ขึ้นมา เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านะ ประทับอยู่ที่เมืองอะไรนะ เมืองอะไรก็แล้วแต่ <laughs> นึกไม่ทัน <laughs> นึกไม่ออก ก็ใกล้เข้าพรรษา พระภิกษุจำนวน500 รูป 500 รูป ก็มาเรียนกรรมฐานกับสำนักพระพุทธองค์ เสร็จแล้วก็จาริกกันขึ้นไปทางด้านทิศเหนือ ห่างไปประมาณ100 โยชน์ ไปเป็นพวกบ้าง ไปเป็น กลุ่มคณะของแต่ละคนบ้างไปแต่เฉพาะส่วนบุคคลบ้างเดินไป100 โยชน์ ไปถึงสถานที่หนึ่งเป็นป่า สูงใหญ่ร่มเย็น มีสระน้ำ สวย เย็นสะอาดใส เป็นหน้าที่รื่นเริงบันเทิงใจ เป็น ทัศนียภาพ ที่สวย ก็เลยพักคืนอยู่ที่นั่นหนึ่งคืน พอรุ่งเช้า ก็เดินทางเข้าสู่หมู่บ้าน ชาวเมืองชาวหมู่บ้าน ชนชาวหมู่บ้าน เห็นพระภิกษุต่างก็พากันดีใจโอ้โห เพราะว่านานๆครั้ง ถึงจะได้เห็นพระภิกษุสงฆ์สักที นะ และตัวเองก็มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอยู่แล้วด้วย ได้เห็นพระภิกษุสงฆ์ก็โอ้โหเป็นมิ่งมงคลอย่างยิ่งเลยนะ ก็เลยกราบ อาราธนา ยังไม่ได้กราบอาราธนา ก็จัดแจงภิกษาหารมา ถวายนะ จัดแจงภิกษาหารมาถวายเรียบร้อยแล้วก็สนทนากัน พอเป็นที่บันเทิงพอเป็นที่รู้จักกันได้ พอจดจำกันได้ก็ กราบอาราธนานิมนต์ให้ จำพรรษาอยู่ณสถานที่นี้เถิด พระภิกษุเห็นว่า สถานที่นี้ก็เหมาะดีแล้วก็ เรื่องภิกษาหารก็ไม่ลำบาก ก็เลยรับนิมนต์อยู่ณ ที่นั้นแล้วก็เข้าไปประพฤติปฏิบัติ ตนตาม ที่เรียนกรรมฐานมายังโคนไม้บ้างยัง ถ้ำบ้าง ยังเรือนว่างบ้าง ตามแต่ที่จะสะดวกแก่จะสะดวกจะเหมาะใจแก่ใคร ก็อยู่ที่นั่น ประพฤติปฏิบัติธรรมกันอยู่ที่นั่น นะ แล้วคราวนี้เนี่ย เมื่อ พระภิกษุสงฆ์ ไปประพฤติไปปฏิบัติ กรรมฐานอยู่ ที่ใต้ต้นไม้ มันก็ต้องมีอะไรเดือดร้อนสักอย่าง <laughs> นั่นก็คือรุกขเทวดา รุกขเทวดาที่ เคยอาศัยอยู่บนต้นไม้ แบบสบายอกสบายใจเลยนะ มีความสุข เมื่อพระภิกษุสงฆ์ไปอยู่ใต้ต้นไม้ เขาก็จำเป็นจะต้องลงจากต้นไม้มาอยู่ที่พื้นดิน ยังความลำบากเดือดร้อนให้กับลูกเทวดาสิเขาเนี่ย <laughs> แล้วไม่ได้อยู่แป๊บๆไปอยู่กันเป็นพรรษาเลยอะนะ นี่เพิ่งเริ่มเข้าช่วงเข้าพรรษาเท่านั้นเองอะ พระภิกษุสงฆ์มากันโอ้โห500 รูปอะนะ เอ๊ะทำยังไงวะ <laughs> ถึงจะให้พระภิกษุสงฆ์นี่ไปจากใต้ต้นไม้นี้ได้ นะเดือดร้อนซะแล้วชักเริ่มเดือดร้อนซะแล้ว อ้าว วันนี้ก็คงจะพอเท่านี้ก่อนเนาะ เอาไว้วันพรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันต่อ วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร